ที่นอนตัวนี้เนี่ยผมใช้ได้เดือนหนึ่งแล้วนะครับผมก็ยังไม่เกิดอาการยวบรู้สึกได้ถึงความนุ่มเลยนะครับผมที่สำคัญเลยตัว Hyper Memory Foam ของเขาเนี่ยก้อนเล็กๆสี่เหลี่ยมๆนะผมอยู่ข้างใน เราสามารถจัดทรงตัวท็อปเปอร์ตัวนี้ได้ ตัวยางเขาก็ทำออกมาได้ความหนาเหนียวแข็งแรงทนทานนะครับสวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับผมในช่อง Super X View นะครับคลิปนี้นะครับผมใครบ้างครับผมที่เจอปัญหาเกี่ยวกับการนอนนะครับผมไม่ว่าจะเป็นอาการปวดหลังออฟฟิศซินโดรมหรืออาการนอนหลับไม่เพียงพอปัจจัยหลายๆอย่างเนี่ยก็เกิดได้หลายสาเหตุนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการนอนนะครับผมที่นอนของเราเนี่ยอาจจะแข็งเกินไปหลายๆคนเนี่ยก็จะมีสรีระร่างกายหรือว่าความชอบไม่เหมือนกันนะบางคนเนี่ยก็อาจจะชอบนอนที่นอนนิ่มที่นอนแข็งหรือว่าบางคนชอบนอนหมอนสูงหมอนต่ำซึ่งตัวผมเองเนี่ยก็ได้หาสาเหตุต่างๆที่ทำให้เกิดปัญหาพวกนี้ผมก็ได้จัดเป็นเจ้าตัวท็อปเปอร์จากแบรนด์ Chowa นะครับผมตัวนี้เนี่ยเป็นท็อปเปอร์รุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะครับผมที่เป็นรุ่น Prime นะครับผมซึ่งตัวนี้เองเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าตัวกล่องของเขาเนี่ยมีขนาดที่ค่อนข้างใหญ่มากๆนะครับวันนี้ผมจัดตัว6ฟุตมาเลยนะครับผมจัดเต็มให้กับที่นอนห้องนี้เลยเป็นตัวที่เรียกว่าจบนะครับ ใครที่กำลังสงสัยหรืออยากจะเห็นผลิตภัณฑ์ของเขานะว่าหน้าตาเป็นยังไงนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะครับ ครับเดี๋ยวเราไป unbox แกะกล่องกันเลยนะครับผมว่าหน้าตาของเขาเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ ภายในของเขานะครับก็จะมีตัวคู่มือนะครับผมที่ขอบคุณที่สนับสนุนแบรนด์ Chowa คุณสมบัติต่างๆของเขาในเรื่องของการใช้งานที่หลากหลายอันนี้ก็เป็นคู่มือนะสำหรับใครที่ซื้อไป อันดับแรกรู้สึกได้ถึงความนุ่มเลยนะครับผมเวลาเรานั่งลงไปนะครับผมเดี๋ยวลองนอนดูหน่อย สัมผัสแรกนะครับผมให้ผิวสัมผัสที่มันค่อนข้างดีสีเนี่ยสวยมากๆเลยสีเทา grey ดูมินิมอลดูแบบไม่เปื้อนง่ายครับผมแล้วก็ทำความสะอาดง่ายด้วยที่สำคัญเลยตัว Hyper Memory Foam ของเขาเนี่ยก้อนเล็กๆสี่เหลี่ยมๆนะผมอยู่ข้างในเราสามารถจัดทรงตัวท็อปเปอร์ตัวนี้ได้มี texture การเย็บของเขาที่มันแตกต่าง
คุณสมบัติ Topper Prime รองรับสรีระร่างกาย นอนหลับสบายตลอดคืน ระบายอากาศได้ดี ทนทานไม่ยุบตัว ป้องกันแบคทีเรีย ตัวปลอกหมอนหุ้ม AirTech มีความหนาให้ผิวสัมผัสที่อ่อนนุ่ม มีการถักทอ 2 layer คือแบบละเอียดมีความเหนียวยืดหยุ่นรองรับการหดตัวได้ดี แบบหยาบจะมีช่องอากาศช่วยให้อากาศถ่ายเทได้สะดวก ลดการอับชื้น ภายในใช้วัสดุ Hyper Memory Foam ด้วยเทคโนโลยี Hyper Memory Foam ขนาดเล็ก สามารถรองรับสรีระร่างกายได้อย่างอิสระ มีความนุ่มฟูสามารถคืนตัวได้ดี เพิ่มอายุการใช้งานที่ยาวนาน ทดสอบกดทั้งหมด 3 ครั้ง ตัวที่นอนสามารถคืนตัวได้อย่างรวดเร็ว ด้านข้างมีการเย็บเข้าตะเข็บเพิ่มความแข็งแรง เพิ่มความทนทาน สามารถพกพาหรือขนย้าย
สามารถนำมาใช้วางนอนบนพื้นได้
ด้านใต้ตัวท็อปเปอร์มีผ้ากันลื่นหรือผ้า Non Slip Fabric ทำจากยางซิลิโคน ช่วยเพิ่มแรงเสียดทาน ยึดเกาะกับผิววัสดุต่างๆ เช่น แผ่นไม้ แผ่นกระเบื้อง หรือแผ่นยางได้ดี
ตัว topper เขามีความหนามากๆ แล้วก็ตัวยางรัดที่นอนเนี่ยเขาก็ทำออกมาได้ความหนาเหนียวแข็งแรงทนทานนะครับ
ตัวที่นอนมีให้เลือกทั้งหมด 3 ขนาด คือแบบ 3.5 ฟุต มีความกว้างอยู่ที่ 110 เซน เหมาะสำหรับการพกพา เน้นการใช้งานนอกสถานที่ แบบ 5 ฟุต มีความกว้างอยู่ที่ 150 เซน และแบบ 6 ฟุต มีความกว้างอยู่ที่ 180 เซน ตัวนี้จะเหมาะสำหรับเป็นที่นอนครอบครัว หรือเป็นที่นอนขนาดใหญ่ เหมาะสำหรับการใช้งานอยู่กับที่ ทดสอบทดลองใช้งาน เราจะเห็นได้ว่าการนอนด้วยที่นอนปกติ เราจะรู้สึกตัวที่นอนแข็งจนเกินไปทำให้ไม่สามารถที่จะรองรับกับสรีระร่างกายของเราทำให้เรารู้สึกถึงอาการปวดหลัง ปวดเมื่อยเอว การขยับตัวก็จะเกิดแรงเสียดสี ทดลองเสริมที่นอนท็อปเปอร์จะรู้สึกได้ถึงความนุ่ม สามารถรองรับกับสรีระร่างกายของเราได้อย่างมีประสิทธิภาพ ลดอาการปวดหลัง ปวดเอว และสามารถใช้งานได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นการนอน ดูหนัง เล่นมือถือ หรือการอ่านหนังสือต่างๆ ก็สามารถทำได้อย่างอิสระ
ครับหลังจากที่ผมได้ทดลองใช้งานเจ้าตัว Topper รุ่น Prime ของ Chowa ตัวนี้นะผมก็ต้องบอกเลยว่าเป็น topper ที่ค่อนข้างจะตอบโจทย์การใช้งานเลยนะครับผมซึ่งที่นอนตัวนี้เนี่ยผมใช้ได้เดือนหนึ่งแล้วนะครับผมก็ยังไม่เกิดอาการยวบ ยังสามารถใช้งานได้ปกติยังมีความนุ่มฟูอยู่นะครับเพราะว่าการใช้งานของเขาเนี่ยคือเขาจะมีความฟูก็คือประมาณ 6 ชั่วโมงนะครับเขาจะคืนรูปขึ้นมาให้เหมือนเดิมนะครับซึ่งแน่นอนเรานอน 8 ชั่วโมง ไปทำงานข้างนอกสถานที่เนี่ยกลับมาเนี่ยที่นอนเขาก็จะฟูกลับมาเหมือนเดิมได้นะครับอันนี้ก็เป็นข้อดีของตัว Hyper Memory Foam เลยนะครับแล้วก็ส่วนแตกต่างของตัวที่นอนของเขาเนี่ยก็คือเขาเป็น Hyper Memory Foam ที่มีการทำเป็นแบบลูกเต๋านะครับเขาจะไม่ได้เป็นการขึ้นรูปแบบชิ้นเดียวทำให้ตัวที่นอนนะครับของเขาเนี่ยสามารถที่จะขยับหรือว่าเปลี่ยนรูปทรงไปตามสรีระของเราได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ตัวผิว texture ของเขาเนี่ยทำให้มันเป็น2 layer นะครับก็คือมีแบบละเอียดกับแบบหยาบ ซึ่งแบบละเอียดเนี่ยเขาก็จะมีความเหนียวยืดหยุ่นนะครับแล้วก็ตัวหยาบเนี่ยเขาจะมีช่องระบายอากาศนะครับเพื่อเพิ่มการระบายอากาศ แล้วก็ช่วยในการลดการอับชื้นหรือว่าเชื้อราแบคทีเรียต่างๆนะครับตัวนี้ก็จะเป็นในเรื่องของ texture การออกแบบของตัว product ของเขาก็มีความหนา ก็คือเป็นเนื้อผ้าที่ค่อนข้างจะเหนียวมากๆนะครับแล้วก็ตะเข็บด้านข้างเนี่ยมีความแข็งแรงทนทานนะเพราะว่าผมเองเนี่ยก็มีการแบบขนไปใช้งานเนี่ยนอกสถานที่ต่างจังหวัดบ้างประมาณ 3 ครั้ง 4 ครั้งได้นะครับก็คือเอาไปใช้งานกับที่นอนที่บ้านหรือไม่ก็ไปโรงแรมบ้างนะครับผมก็เราก็จะเจอกับที่นอนแข็งๆบ้าง ที่นอนสปริงบ้างที่มันค่อนข้างจะยวบนะครับแต่ว่าถ้าเป็นที่นอนที่เป็นที่นอนแข็งเนี่ยมันจะตอบโจทย์มากๆนะเพราะว่าที่นอนเขาค่อนข้างจะนุ่มนะครับอันนี้เป็น trick เล็กๆเลยที่ว่าถ้าเราไปเจอกับที่นอนที่มันค่อนข้างจะ แข็งอย่างที่นอนยางพาราหรือว่าที่นอนพวกใยมะพร้าวพวกนี้นะครับมันจะค่อนข้างตอบโจทย์มากๆนะครับก็คือเวลาเรานอนเนี่ยมันจะให้ความรู้สึกที่มันค่อนข้างนุ่มสบายเลยแล้วก็ให้ความรู้สึกรองรับกับสรีระของเราได้ดีจะมีหลายๆคนนะครับที่มีอาการโรคปวดหลังเลยนะครับคุณหมอเนี่ยจะต้องให้นอนที่นอนยางพาราเท่านั้นนะครับเพื่อที่ว่าให้มันกดรองรับสรีระแล้วก็ไม่ให้กระดูกสันหลังของเราเนี่ยมันเคลื่อนหรือว่าผิดรูปมันก็จะทำให้กล้ามเนื้อหลังของเราเนี่ยมันทำงานหนักมากขึ้นอย่างเช่นเวลาเรานั่งนะครับหรือเวลาเรายืนต่างๆเนี่ยถ้า กระดูกสันหลังของเราเนี่ยมันผิดรูปกล้ามเนื้อของเรามันก็จะทำงานเกิดอาการเกร็งกล้ามเนื้อหรือว่ากระดูกเนี่ยมันจะต้องอยู่ในท่าที่ถูกต้องนะครับมันจะได้ไม่ปวดหลังแล้วก็กล้ามเนื้อเราจะได้ไม่ต้องทำงานการนอนเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตเลยนะครับเพราะว่ามันมีผลกับสมองมีผลกับการทำงานของเราแล้วก็มีผลกับระบบอาหารของเราด้วยนะครับเพราะว่างั้นเนี่ยการนอนเป็นสิ่งสำคัญนะครับผมที่นอนก็เลยเป็นปัจจัยหลักยิ่งถ้าใครมีอาการปวดหลังหรือใครเป็นคนที่อยากนอนที่นอนนุ่มๆแต่ว่าอยากรักสุขภาพนะครับก็แนะนำเลยเป็นท็อปเปอร์จากแบรนด์ Chowa รุ่น Prime รุ่นใหม่ตัวนี้เลยนะครับผมเป็นตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับผมที่แบบผมอยากจะแนะนำจริงเพราะว่ามันให้ feeling ที่ไม่เหมือนใครนะครับผมเพราะว่าท็อปเปอร์ทั่วไปตามท้องตลาดเนี่ยเขาจะเป็นแบบชิ้นเดียวนะแล้วเขาก็จะให้ความแข็งไม่นุ่มขนาดนี้นะครับตัวนี้เนี่ยค่อนข้างจะนุ่มมากๆแล้วก็ฟูมากๆเลยค่อนข้างจะตอบโจทย์กลุ่มลูกค้าที่ต้องการความนุ่มนอนสบายนะครับแล้วก็มีอาการปวดหลังหรือว่าใครที่อยากได้แบบรักสุขภาพก็ได้คือบางคนเนี่ยไม่ได้ปวดหลังก็สามารถที่จะนอนได้นะเพราะว่าให้ feeling ที่นอนสบายสามารถไปทดลองซื้อใช้งานก่อนได้
รับประกันความพึงพอใจใน 7 วัน
ถ้าไม่ถูกใจเนี่ยสามารถคืนได้สำหรับใครที่สนใจนะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ด้านล่างนะครับผมแล้วก็มีโค้ดส่วนลดให้ 10%
พิมพ์คำว่า SPF 10
ใครที่ชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยละกันนะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ